ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ การ์ตูนด็อกจะตามล่าคุณที่บ้านกดไลค์ด้วยนะครับ เราแอบถึงพรุ่งนี้ใช่ไหม
แอบถึงพรุ่งนี้เหรอ
โอ้ยไม่เอาไม่อยากเล่นไม่เอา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 ปล่อยเธอปล่อยเธอปล่อยเธอ
ได้ดูดิ ดูดิดูพวกนี้ไอ้เก๋มาดิมาดิ
เซนครับ Official
โอเคก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยกันนะครับนี่ผมไซโคนเคียคุงก้าเคนโทสแล้วก็ลาเฟลแล้วก็แซกโฟทีนี่นะครับก็อยู่ในเกมขอ้ง
เอ ยกวนหน่อย
เอาใครมาต่อยกัน
เฮ้ยเฮ้ยต่อยกันแล้วว่ะ
นะฮะ ก็อยู่ในเกมของ Minecraft ซ่อนแอบนี่นะครับวันนี้เราจะมาซ่อนแอบเป็นบล็อกลาวาเพื่อหนีจากการ์ตูนด็อกนั่นเองนะครับผมนะฮะประมาณนี้นะครับก็ใครชอบคลิปซ่อนแอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยกันนะครับผมมาทุกคนสุ่มเลยว่าใครจะเป็นอะไรสุ่มเลยครับสุ่มเลยฮะน้ำเงินครับน้ำเงินครับน้ำเงินครับไอการสุ่มน้ำเงิน
ไม่เป็นไม่เป็นนะครับ
อ่าเพื่อนว่ะ
ครับ ครับไอ้ก้าไอ้ก้าเหลือแค่เราสองคน
ไอ้กาแรงไอ้กา
ไอ้ก้า ไอ้เกลเป็นเลย เฮ้ยตาแรกผมก็เป็นเลยหรอเกินไปอ่ะ
ใช่สู้ๆจ้า
โอเคนับ1 ถึง 30วิครบแล้ว
ไม่ไม่
1 2 3
แซมเหลี่ยม
ไหนวะไม่
เฮ้ยรีบบ่อยเฮ้ย
4 5 26 27 28 29
เออพี่
มาดิมาดิมาเลยมาดิมาเลยมาเลยดิไม่ได้กลัวอะไรไม่ได้กลัวอะไรอยู่แล้ว
30 หาเลยละกัน มาแล้วการ์ตูนน้องมาแล้วหน้าตามันดูประหลาดมากเลยการ์ตูนน้องตัวเนี้ยเฮ้ยนี่มันโลกลาวามันจะมีตัวปลอมกับตัวจริงนะครับทุกคนมันจะมีตัวปลอมตัวจริงนะครับเราต้องหาดีๆนะครับเฮ้ยเสียงใครใครเป็นไร
เฮ้ย โคตรเฟียว เฮ้ยแต่หายใจได้ยินเสียงตด
เฮ้ย เฮ้ยใครจมน้ำใครจมน้ำใครวะเฮ้ย ใครจมลาวาใครเฮ้ยไอตัวนี้มันขยับหัวได้ไปไหนแล้วไอตัวนี้ชัวร์ไอตัวนี้ชัวร์ตายซะ ใครตายคนแรกใครตายคนแรกเป็นฆาตกรใครตายคนแรกเป็นฆาตกรไอ้ก้ามาดิชัวร์เลย
ไปเร็วไปแล้วไปแล้วไปกาไปแล้ว
ไอ้ก้าไอ้ก้ามาไอ้ก้า
ดีแล้ว
ไปไหนแล้วไอ้ก้าไปไหนแล้ว
ว้าย
ไอ้ก้าตายซะ
ใครอ่ะเฮ้ยใครเฮ้ย
ตายซะ ตายซะ ตายซะไอ้ก้าไอ้ก้าหยุดไอ้ก้ามาหยุดเรียบร้อยเอ้ยลืม
ว้า
เออไอ้กาแตก
เกมตกด้วย มาไอ้ก้ามาเป็นฆาตกรกับพี่เลยครับน้องก้าครับเรียบร้อยฮะ
ไอ้กาแตก
ไอ้ก้าเมื่อกี้พี่มีคนถือธนูอ่ะใช่ไหมทุกคนอย่าเอาของไปช่องแรกนะครับอย่าเอาของไปช่องแรกก้ากูพี่เองอย่าเอาของไปช่องแรกนะครับใครยังไม่อยากตายอย่าของไปช่องแรกนะครับไอ้ก้าเมื่อกี้มีคนอยู่ข้างบนก้าลองขึ้นไปดู
ไม่มี เฮ้ย เร่ง เร่ง
ขึ้นไปดิไหนไอ้ก้าไหนมันมีคนอยู่แถวนี้เมื่อกี้พี่เห็นนี่ไงไอ้ก้านี่ไงข้างล่างข้างล่าง
เนี่ยเอาแล้วใครตีอ่ะเฮ้ย
มันตีไอ้ก้าขึ้นไปเร็ว
ไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ยผมดูนี่ให้ผมดูให้
เฮ้ย เดี๋ยวพี่เดี๋ยวโผล่ขึ้นไป
ไม่ต้อง
ต้องไปข้างบนไปทางนู้นชึบไอ้
โอ้
เฮึบเฮึบไอ้ก้าพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตายซะใคร
ตดด้วยนะ
เฮ้ย
ตดด้วยนะ
เอา
เอ้าไอ้ก้า
พี่แซมเอา
มันจะตายแล้วมันจะตายแล้วฆ่ามันฆ่ามันเร็วไอ้ก้ามันจะตายแล้วฆ่ามันฆ่ามันพี่ฆ่ามันเองพี่ฆ่ามันเอง
มาดิ มาแล้วมาแล้ว
สวยสวยแซกโฟทีนตายครับทุกคนครับเป็นการตายเหลือเคียวยะกับลาฟาเอล
อะไรเหรอ
เมื่อกี้ฝั่งนู้นผมเห็นอะไรแวบๆปะ
เนียนมากๆเคียวยะอยู่ไหน
เอา
กำลังสตันกับการที่มันมีเสียงตดด้วยนะ
ไหน เจอใครเจอใครเจอใคร ไอ้ก้าตายใช่มันจะมีเสียงตดด้วยมันจะเป็นธนูไอ้การบอกดิเคียวยะอยู่ไหนกับปลาอยู่ไหน
เจอ ศพ
มาก
เนียนมากๆเพราะอยู่ในน้ำชัวหาแป๊บในน้ำลาวาน้ำลาวาน้ำลาวาไม่มีเฮ้ยตัวที่อยู่เขาขำเกินไปว่ะไม่ไหวเลย
เกี่ยว ไม่ใช่
ไอ้ก้าเขากำลังหัวเยอะเรา
โอ้อยู่ใกล้พี่แซมมากเลยผมบอกเลย
จริงจริงเขาอยู่ส่วนไหนของ
ขี้โม้พี่ไม่เชื่อ
โอเวนี้วะ
จริงอยู่ใกล้พี่แซมมากเลย
ไอ้ก้าพี่ดำน้ำอยู่พี่ไม่เห็นอะ
เฮ้ย
นี่บอกว่า
พี่ตาถั่วพี่คนแก่แล้วตาถั่ว
ไอ้ก้าเขา
อยู่ใกล้พี่แซมมากเลย
เนียนเขาเนียนเกิน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยจริงจริงจริงตอนนี้กำลังเดินไปอยู่บ้านหลังนึงแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปแล้ว
อันเนี้ย ไก่ มีคนไม่เอาของมาช่องแรกเอาของมาช่องแรกเอาของมาช่องแรกเหรอเคียวยาเอาของมาช่องแรกเหรอ
แล้วใครเอาของมาช่องแรก
ไม่รู้
โอ้ยนี่ดิ
พี่พัด
<laughs> มาตายเรียบร้อย
พี่พัดเอาของมาช่องแรกแก
มีคนเอาของมาช่องแรกเรียบร้อยคือเอาง่ายๆนะถ้ามีคนเอาของมาช่องแรกมันจะเป็นดาบไว้ข้างหลังเขาจะไหมติดหลังเว้ยเป็นดาบติดหลังเว้ยเข้าใจไหม
ฮะ อ้าวมันจะติดตลอดเวลา
อ๋อ
ใช่แล้วมันจะติดเลย
เลยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ต้องแก้ก่อนต้องแก้เรียบร้อยนะฮะเท่ากับคนนี้รอบเอ้ยไอ้ก้า
ว้าว เฮ้ย
ก้าพี่
หมดแล้วนี่
เอาเฮ้ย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 
เจอ
อ้าว
ผีก้ามาดูดิพี่เจอผีไอ้ก้า
เฮ้ย
<laughs> ไปรอบที่สอง let's go มาครับทุกคนสุ่มเลยครับยกเว้นผมครับผมเป็นแล้วสุ่มเลยก้าไอ้ก้าไปสุ่มใครเป็นอะใครอะใครตรงนี้ใครอะ
โอเค
มาเดี๋ยวเปิดเอง
ปะ อ๋อตีนใหญ่
กล้าเป็นไอ้กล้าเป็น
กวนก้า
ตีนใหญ่เอาใครมาทีกันวะ
อ๋อไอ้กันแล้วกันแล้ว
ใครอะ
ทำไมไม่เอาไม่เล่นแล้ว
<laughs> ไอ้ก้ามึงเป็นเมื่อกี้มึงเป็นขโมยของไอ้ก้า
ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นผมกดเมื่อกี้
มึงเป็นไอ้ก้า ไอ้ก้าเป็นไอ้
ไม่ได้เป็น
ก้า ทำไมก้าเป็นคนแบบเนี้ย
ก้าไอ้ก้าไอ้ก้าเป็นไอ้ก้าเป็นไอ้ก้าเป็น
ไม่ได้เป็นไม่ได้เป็นไม่ได้เป็น
มาแล้วมาแล้วทุกคนทุกคนทุกคนฟังทุกคนฟังทุกคนซ่อนเลยจะเป็นไอ้ก้าไอ้ก้าเป็นแล้วครับไปเลยไปเลยไปเลย
ก้า
ไอ้ก้านับไอ้ก้า
โคตรเกินโคตรเกิน
ไอ้ก้านับเลยก้านับเลยนับ1 ถึง 30วิครับนับเลยครับ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 11 12 13 14 15 19
เฮ้ยไวเกินไวเกินแอบเลยแล้วกันแอบเลยแล้ว แอบเลยแล้วกันแอบตรงนี้เลยแล้วกัน
ใครมีธนูอยู่หลังอ่ะใครมีธนูอยู่หลังอ่ะ
25 25 26 27 28 29 30ไอ้9
เฮ้ยใครเป็นลาวาวะใครเป็นลาวา
30
โอเค4 ทีจะเวลาครับหาเลยครับไอ้ก้าพี่ใบให้พี่เป็นลาวา
มันลาวาทั้งแมปอีแก่
ไอ้ก้าพี่ใบให้พี่เป็นลาวาพี่เนียนมากๆไม่บอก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 ใครบอกก็บ้าแล้วครับเฮ้ยไหนวะไหนวะ
เฮ้ยใครอยู่บนหลังคาใครอยู่บนหลังคา
เฮ้ยเฮ้ย
การ์ตูนด็อกที่ไหนการ์ตูนด็อกที่ไหน
ใครอะ
ใครโดน
พี่แซมใครบอกว่าพี่
ใครอะเฮ้ย
เฮ้ยใครโดน
ดูดิ
เฮ้ยใครเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาเคียวยาตายเคียวยาไปฆาตกรต่อนะเคียวยานะ
ใครบอกว่าพี่แซม
ว้าว
อะไรพี่น่าจะปลาไม่ใช่พี่น่าจะปลาเพราะพี่อยู่คนเดียวตอนเนี้ยใช่ครับพี่อยู่คนเดียวน่าจะเป็นปลาแอบอยู่กับการหรือเปล่าพี่แอบอยู่คนเดียวตอนเนี้ยปลากับการไง
อะไรอ่ะ อะไรนะ ใครหรอ อ้าวการอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ เดาเอาเคียวยามาแล้วการ์ตูนด็อกสองตัวมาแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยไอ้ก้าถ้ากล้าฆ่าพี่ได้ ไอ้ก้าไอ้ก้าไอ้ก้าใครเจอใครเจอใคร
มันจะไปไหน จะไปไหนเฮ้ย
ฝนตกเฉยเลยอ่ะ
จะไปไหนเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวมีฝนให้ไปฝนให้ไหน
ใครวะเฮ้ย เรามาเว้ยจะไปไหนจะไปไหนใครวะเฮ้ย
อยู่
ใครมาตีกันพี่ไม่เห็นเลยเมื่อกี้
เฮ้ย เบ้งเบ้งโอ้ยตีไม่โดนตีไม่โดนไอ้กันตีไม่โดนไอ้กันตีเฮ้ยไอ้กันตีมันจุกมันจุก
<laughs> ผมโคตรเนียนนะครับทุกคนโคตรเนียนนะครับ
มัน
โอ้
อยู่ไหนกันเอ่ยโคตรเนียนโคตรเนียนเนียนเกินเนียนเกินนี่ผมต่อให้ผมขยับได้เลยนะ
ว้าว ตี ว้าวว้าววันนี้
อะไร
จะไปไหนจะไปไหน
มาตีกันตรงไหนวะ
ว้าว
ผมโคตรเนียนนะครับทุกคน
แตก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 
เรียบร้อยแซกโฟทีนตายไอการตายปลาเหลือพวกเราสองคนเท่านั้นครับ
เฮ้ยใครอะใครดาบควายหลังอะเฮ้ย
อะไรอีกแล้ว
เอ้ยอะไร
ใครอะเฮ้ย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
อะไรวะ
ช่วยด้วยโอ้ยจะตายแล้วช่วยด้วยไม่นะโอ้ยโอ้ยโอ้ยหยอกหยอกเล่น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 เฮ้ยการ์ตูนด็อกการ์ตูนด็อกการ์ตูนด็อก
โอ้ยโอ้ย เฮ้ย เอาตีไปโดนตีไปโดนเฮ้ยตีไปโดน
ไอการ เราทีวีมาดูพี่ดิการเราทีวีมาดูพี่
เอาเฮ้ยเรียบร้อยเต้พี่
ได้
มึง game mode 3ด้วย
ปาเต้
game mode 3 ด้วยมึง
ติดหลังตลอดอ่ะ
game mode 3 ด้วยมึง game mode 3ด้วย
โอ้ยโอ้ยเก็บมาสองเฉย
ดาบติดหลังพี่ปาดาบติดหลังไม่ได้ฐานดาบ
ถ้าดาบติดหลังต้องวิธีแก้ต้องหาอะไรมาอันหนึ่ง
อุ้ย
การกับปลาเราไปดูพี่ดิพี่เนียนมากๆเลยพี่คนสุดท้ายนะครับ
เอ้ย
เฮ้ย
อะไรอย่าใบ้อย่าใบ้อย่าเพิ่งใบ้เดี๋ยวตัวพี่จะบอกเวลามันจะใบ้ไม่ได้อะไรนะเกียวยะ
กล้ากล้า
คุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหน
ผมอยู่ตรงเก้าอี้ผมใบ้แค่นี้พอคือทุกคนอาจจะเห็นควันนะครับแต่ความจริงมันไม่มีควันนะครับมันควันบั๊กเฮ้ยการ์ตูนด็อกมาทำอะไรอ่ะ
เก้าอี้ไม้อ่ะ
หน้ามันเหมือนหมาเหมือนกันนะเนี่ยหน้ามันเหมือน
ก็มันมา
ไอหมาโง่นเฮ้ยใครอยู่ในบ้านอ่ะ
มีคนอยู่ในบ้านมีคนอยู่ในบ้าน
การ์ตูนด็อกอยู่ในบ้านอ่ะใครอ่ะเห็นนะครับเมื่อกี้น่ะเฮ้ยอยู่ในบ้านอีกแล้วอยู่ในบ้านอีกแล้ว
เฮ้ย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 
เอ้ย
ทำมาเป็นขึ้นหลังคาทำมาเป็นขึ้นหลังคาทำมาเป็นขึ้นหลังคา
เฮ้ยมันโผล่มา
เฮ้ย
อย่าให้ผมเจอนะ
ผมใบ้ให้นะคำใบ้ที่หนึ่งนะครับอยู่ใกล้เก้าอี้แล้วเป็นลาวา
เป็นลาวา
มันลาวาทุกอันนี้
ใกล้เก้าอี้
เล่นไม่หยุดเลยมุกนี้อ่ะ
อ่ะเก้าอี้นะครับอยู่ใต้เก้าอี้อยู่ใต้เก้าอี้ทีนี้อยู่ตรงนี้
เออเก้าอี้ที่เป็นลาวาไม่สังเกตบ้างหรอ
ใช่ใช่ครับคำใบ้ที่สองนะครับจุดตรงนี้อยู่ใกล้
ไม่สังเกตบ้างหรอเนี่ย
เก้าอี้ไม้
ฆาตกรคนหนึ่งที่กำลังทุบอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับใบ้แค่นี้พอ
เก้าอี้ไม้
NPC
เฮ้ยเดี๋ยวถ้าพี่ใบ้คำนี้ทุกคนต้องรู้ว่าอยู่ไหนเว้ย
อยู่ใกล้บ้าน
เฮ้ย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 
ไม่ใบ้ครับไม่ใบ้หรอทำไมหรอ
เฮ้ย
มาแล้ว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 
พี่จะไปไหนพี่จะไปไหน ไปไหนเฮ้ย
ช่วยด้วยกระตูด็อกกระตูด็อกมาแล้วมาแล้ว
ไปดิไปดิ
มาแล้วมาแล้ว
แตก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 
เฮ้ยใครโกงโกงการ์ตูนด็อกโกง
ไม่โกงครับไม่โกงครับไม่โกงครับแอดมิน
โอ้ทุกคนครับผมตายเลยไอ้มีดูแลด่วน
ตอนแรกก็ว่าเอ๊ะมันจะ
จริง
ผมอยู่ในน้ำผมอยู่ในน้ำเมื่อกี้ไปทุกคนรอบ
มีทางไหน
อ่ะ
ที่3 let's go
อ่ะกดเลย
มาเลยครับน้องก้ากับผมคนนั้นไม่ต้องสุ่มที่เหลือสุ่มน้องเหลือก้ากับพี่สองคนไม่ต้องสุ่ม
เอา กดไหม
ได้
ไอ้อย่ารอดู
ไอ้
อ่า
ใครอ่ะ อ้าวใครได้สีแดง
เป็นเฉยเลย
เอาปลาเป็นไปแล้วปลาเป็นปลาตาปลาร้องไห้หรือปลาหัวเราะ
ไปแล้ว
ไปแล้วไปแล้วเฮ้ยยังเฮ้ยโกง
30 หากัน
เฮ้ย
โกงเฮ้ยแอบตรงนี้ดีกว่าตรงนี้น่าจะเนียนทุกคนครับมันขึ้นเป็นไงวะ
โกงอ่ะโกง
นับนะ
เฮ้ย
เฮ้ยใครอ่ะ
อ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยไฟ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 
เอาไอการเหรอ ปลานับ1 ถึง 30 ล้านนับ1 30 ล้านไปแล้วหาบ้านก่อนหาบ้านก่อนเฮ้ยปลาอย่าโกงปลาอย่าโกงปลานับ1
โอ้ยกดผิด
ถึง 30 ล้านนะครับไปแล้วครับ
นับอยู่
นับยังไงอ่ะไม่นับเลยโกงโกง
19เล่น
เฮ้ยผมได้ที่แอบแล้ว
20ก็20นับถอยหลัง 20 20 19 18 17 16 15 14 13 12 11 10
เฮ้ยไปแล้ว เฮ้ย โอเคคนเนียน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  คนเนียนคนเนียนคนเนียนจับเวลานะฮะยัง
9 แล้วนะคุณดูนะมา
เฮ้ยใครมาแอบตรงที่ผมตายเมื่อกี้
ปะ
เฮ้ยเฮ้ยใครนอนใครนอนใครนอน
อะไร
ใครนอนวะ แล้วใครมานอนไอ้ก้ามานอนตรงนั้นนะก้า
ไอ้กาก็บินเลยเว้ยไอ้กาไปเลยไอ้กาไปเลย
ไอ้ก้า ไอ้ก้าสู้ๆไอ้ก้าสู้ๆไอ้ก้าสู้ๆไอ้ก้าจุกไอ้ก้าจุก ไอ้ก้าเอือ
เฮ้ย
ก้าโคตรกากเลย
ไอ้กาแตกอ่ะไอ้กาไปอีกแล้วไอ้กาไปอีกแล้ว
ไอ้ก้าโคตรกากไอ้ก้าโคตรกากเอ้ยการ์ตูนน้องทำอะไรตรงนั้นนะครับ ไอ้ก้ามึงเป็น
เฮ้ยเสียงลิงกรีดเสียงลิง
เอาไอ้การตายทำไมไอ้ก้าเป็นบ่อยทำไมการตายบ่อยวะสองตัวเลยโคตรงง
ใครวะ ไอ้วะไอ้วะ
เหลือผม ว่าแล้ว
เคียวยะเหลือแค่เราสองคนเท่านั้นเคียวยะ
โอ้สบายเลยอย่างเงี้ย
ใช่แล้วเราแอบถึงพรุ่งนี้ใช่ไหม
ทั้งวัน
แอบถึงพรุ่งนี้เหรอจ๊ะ
โอ๊ยไม่เอาไม่อยากเล่นไม่เอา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 ปล่อยเธอปล่อยเธอปล่อยเธอ
ได้ดูดิ นี่ดิ
ไปแล้วไปแล้ว
นี่ดิดึงดิดึงมึงดิไอ้เก๋มาดิมาดิต่อไปต่อไปตบเตะปากแตก
ช่วยด้วยช่วยด้วยคือยาช่วยด้วยคือยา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 ช่วยด้วยคือยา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 ช่วยด้วยคือยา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 ช่วยด้วยคือยา
เตะปากแตก หนึ่ง หนึ่งตี
แต่
ไม่เอาไม่เล่นแล้วแล้วผมตายอ่ะคือยาคุณเนียนมากคือยาคุณเนียนมากๆคือยา
เฮ้ย
กล้าลูกนกค่ะไปจัดการมันเดี๋ยวนี้
คือยา คือยา คือยา
เอ้ยเอ้ย
คือยาเอาหน้าขึ้นหน่อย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 เออสวยสวยสวย
ไอ้วะ
อ๋อกล้า
คุณพูดงี้เขาก็รู้เร็ว
มา
ไอ้ก้าคือยาไอ้ใครอะ
เกิน
อะไรพูดทำไมว่าเดินอยู่
คือยาเขาไปแอบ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 ตรงนี้ตรงนี้แอบเลยแอบเลยตรงเนี้ย
มันไม่ใช่
เออแอบแล้วแอบแล้วแอบแล้ว
ไม่ต้องกดนอนไม่ต้องกดนอนแอบไว้แอบไว้เออสวยสวย ตอนนี้คุณเนียนมากคือยาคุณ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
รู้ตัวไหม
คุณรู้ตัวไหม
ตอนนี้คือยาคือยาคุณรู้ตัวไหมคุณเนียนมากคือยา
คุณรู้ตัว
คือยาคือยาเออคือยาคือยาคือยาหนีจูเร็วจูเร็ว
ไหม ตัวใช่ไหมล่ะ
คือยาจูเอ้ยดินจาตรงนี้ดินจาดินจางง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 นี่งงนี่งงเอากระตุกน้องเออเอา
เฮ้ย
น้องเอ๋ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดินจาดินจา
เออ
อยู่เฉยๆก่อนก็ได้อยู่เฉยๆแล้วตีแล้วกัน
คือยาคือยา คือยา
อยู่ตรงนี้แหละ
จบแล้ว
คือยาคุณทำตัว
นัวตรงไหนยังไม่รู้เรื่องเลย
คือยาคุณทำตัวเป็นดินจาตรงนี้เลยอ่ะ
อยู่ตรงนี้
เรียบร้อยไปทุกคนตาสุดท้ายครับ
ไอ้
let's go มาครับเคียวยาน้องการสุ่มเลยครับใครจะเป็นเฮ้ยทำไมหัวมันเล็กจังวะใครวะ หัวคนเล็กอะ
เฮ้ย
เอาใครเป็นอ่ะ
นี่อะไรอะ
เคียวยาเป็นไปแล้ว
รอดอ่ะรอดอ่ะ
ไปแล้ว
เอ้ยไอการรอดเฉยเลยไอการมึงจะตายก่อนเพื่อนไหมเนี่ย
อ่ะไหวคราวนี้ไหวแล้วแหละ
เคียวยานับเลย1 ถึง 30 ล้าน30 วิ
ไอ้ใครตอนไม่ได้เปลี่ยน skin เลย
ละโอเคมาละ
ไอ้กาไอ้ยังเคียวยาคุณรีบเกินคุณไปหาพรุ่งนี้แล้วกันใครแอบข้างบนน่ะเห็นนะ
เฮ้ย
อะไรอะไรพี่แซม
อันนี้เฮ้ยตรงนี้คนเนียนตรงนี้คนเนียนทุกคน
2 3 4 5 7
นี่ตรงนี้ตรงนี้ เอาอุ้ย
เฮ้ยเขาจะทำเสร็จแล้วเฮ้ย
คนเนียน เฮ้ยจับยังไม่จับเวลายังไม่จับเวลา4 ทีจับเวลาครับที่ที่อันตรายที่สุดคือที่ไม่ปลอดภัยที่สุดครับทุกคนครับ
ใครอยู่ตรงบันไดอ่ะ
เฮ้ย แก
ใครมันเจอผมไม่น่าพูดเลยช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยยิงหน่อยช่วยยิงด่วนเร็วจะตายให้ใครแม่มาตัวจิ๋วอะตัวจิ๋วตัวจิ๋ว
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยว
เฮ้ยไอ้การเกียวยาเกมอ่ะเกียวยามาเกมหมดหนึ่งมันโกงอ่ะ
เป็นอะไรคุณไม่ได้เกมโหมด
ยิงออกผมตีไม่โดนวะ
เอ้ย
ไม่นะไอ้กามันเป็นตัวจิ๋วเมื่อกี้
มาอีกแล้ว
ไอ้มาผมเป็นฆาตกรผมเป็นฆาตกรมาครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
คุณต้องเป็นฆาตกรผม
เคียเมื่อกี้ใครเอ้ยใครยิงอ่ะเคียเมื่อกี้ผมเห็นตัวจิ๋วตรงเนี้ยใช่ไหมเมื่อกี้
เฮ้ยอ่ะ
ผมฆ่าไปแล้วฆ่าแล้วฆ่าแล้ว
เอาหรอเคียแล้วหรอเคียไปหามันเร็วเคียเร็วไหนครับอยู่ไหนครับเคีย ไอ้กาไอ้กาตายแน่
เร็วเลย
ดี นั่งรอเลยละกันนั่งรอเลยละกันนั่งรอเลยละกัน
ไอ้ไปเร็วไอ้ไปเร็ว
นั่งไอ้ก้ามาดิไปไหนไปไหนแล้วเคียอะไรมันไหนมันไปไหนแล้วเรียบร้อยเอ้าไวมากเลยเหลือปลาคนเดียวนะครับทุกคน
เออ
ฮะ
เหลือปลาคนเดียวแล้วปลาอยู่ข้างบนชัวร์พี่ได้ยินกลิ่น เคียปลาอยู่ข้างบนชัวร์เคียเชื่อผมไหม ฮ้ยใครเป็นตัวจิ๋ววะ เอ้ยการมึงตายไปแล้วไม่ใช่หรอไอ้การมึงโกงไอ้การมึงโกงไอ้การ
โกงได้โกงเอาโกงได้โกงเอา
ไม่ว่าอยู่เดียว
ไอ้ตัวจิ๋วไอ้ตัวจิ๋วเรียบร้อยเดี๋ยวปลาคนเดียวอ่ะเดาๆเลยแล้วกันมาอยู่นี่ชัวร์เดาๆเลยแล้วกัน
โอ้ ย เอ้ยอย่ายิงอย่ายิง
นี่รู้ดีรู้ดีเฮียผมว่ามันอยู่แถวๆนี้เว้ยใช่ไหมไอ้การมึง game mode 3เลยมึงอย่าโกงไอ้เก๋
เนี่ยมันเป็นพวก
ยี่โมมึงอ๋อแต่ช่วยหาหรอแต่ว่า
ใช่ใช่ใช่
อยู่ไหนกันน่ะปลาอยู่ไหนอ่ะคนสุดท้ายแล้วเคียะเร็วรีบหาเร็ว
ไอ้กาวิ่งเล่นดีกว่า
ไหนวะ
อยู่ใต้หลังคา
อยู่ในใจ
ขี้โม จริงเหรอไอ้ก้าไอ้ก้าออกก้าตายแล้วก้าไม่เกี่ยวนะทุกคนครับอยู่ไหนวะปลาอยู่ไหนอ่ะปลาแอบอยู่นี่แน่เลยอ่ะเคียะหาดิเคียะเอาไอ้ก้า ไอ้ก้าเหลี่ยมปลาอยู่ไหนไปมา
ใต้หลังคา
เพราะว่าปลาเหลี่ยมปลา game mode 1แล้วหายไปเลยเพราะ game mode 3ชัวร์
บ้าตลก
game mode 3ชัวร์แล้วปลาคนเดียวครับตอนนี้หาปลานะครับเฮ้ยอะไรโย
ช่วยช่วยช่วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
นี่อ่ะ อยู่ไหนปลาอยู่ไหน
เฮ้ยพี่ปลาจุดพลุ
หรือปลาคนเดียวไม่ใช่มึงอ่ะจุดพูไอ้แก
ไอ้ยา
อ๋อเหรอ
อยู่ใต้หลังคาอยู่เดินลองเดินดูแถวๆบ้านเล็กๆอ่ะ
เนี่ยเนี่ย เนี่ย
ไม่เชื่อไม่เชื่อไม่เชื่อมันไม่ใช่เรื่องจริง
เออไม่ใช่หรอ
ไหนวะหรือไหนวะปลาอยู่ไหน
อันนี้
พี่ปลาจุดพลุ
บ้านเล็กๆ
ทุกคนคิดว่าปลาอยู่ไหน
เยอะ
อ่ะ
ปลาอยู่ไหน
พี่
บ้านเล็กบ้านเล็ก
ไหนวะ
ฮะ
ไหนวะ
มันก็เล็กทุกหลังเลยดีกว่า
ไหนวะ
อยู่
เออ
ไหนวะ
อยู่บ้านที่มันมีลาวาพี่
บ้านที่มีลาวามันมีทุกบ้านไอ้แก
เฮ้ยใคร ไม่ โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เป็นของที่เป็นของที่มีทุกบ้านเป็นของที่มีทุกบ้านบ้านหลังเนี้ย
บ้านที่มันมี บล็อกลาวา อ๋อ
จะทำไม
ไหนวะ
บ้านนี้รู้แน่นอนแล้ว
อ่ะ
ไม่เห็นหรอบ้านเล็กๆอ่ะ
บ้านที่
มันเล็กทุกบ้านไอ้เก
ไอ้บ้านที่มีประตูอ่ะ
เพราะบ้านหลังนี้ชัวร์
ไม่มีประตู
อ้าวใครวะ
มันมีประตู
ใครมองวะตกใจเลยเอ้ยไม่มีจริงๆนะผ่านไปได้3 นาทีเหลือปลาคนเดียวเฮ้ยเนี่ยไปไหววะเฮ้ย
ฮะแถวอยู่แถวก้า
ไม่ใช่วะ
ไม่เลย
ไอ้ก้ามันมีทุกตัว ไอ้ก้ามึงอยู่ไหนเหลือปลาคนเดียวปลาโกง
นี่ อยู่นี่ เอา
อ้าว
อะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันเหลือปลาคนเดียวเนี่ยไอ้นี่ชัวร์ไอ้นี่ชัวร์ไอ้นี่ชัวร์วิ่งไปไหนวิ่งไปไหน
เอ้ย
อะไรใช่เฉยเลยเอาถูกเฉยเลยโอ้
เฉยเลย
โคตรเก่งอะครับน้องๆหนูๆนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้ถือว่าหอมปากหอมไปแล้วทุกคนหอมปาก
หอมตูด
คำ
หอมตูด
ตูดหอมจิ้มหอมจิ้ม
หอมปากหอม หอมปากหอมตูดแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้นะฮะใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยกันนะครับคราวหน้าเนี่ยอย่าซ่อนแอบเป็นอะไรคอมเมนต์ด้วยกันนะครับสำหรับวันนี้ก็ตัวลาไปกับบ๊ายบายครับผม
เอาหลุด
ครับผมครับผม
อ้าว
หลุดเฉยเลย
ตายซะไอ้ก้า
อ้าย
ว้า บ๊ายบายครับทุกคน
เอา